รีวิวสินเชื่อบ้านจากธนาคารออมสินต้นปี 2564 ดอกเบี้ยต่ำผ่อนล้านละ 1,500 รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้าง เงื่อนไขจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนจะเข้าไปชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์อสังหาริมทรัพย์ และการเงินที่จะมีออกมาทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ครับผมจะมาอัปเดตนะครับผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือสินเชื่อบ้านจากธนาคารออมสินต้นปี 2564 ครับ สินเชื่อบ้านตัวนี้นะครับจะมีรายละเอียดอะไรบ้าง จะมีจุดเด่นจะมีเงื่อนไขอะไรบ้าง เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาคุยกันอย่างละเอียดเลยครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปคุยกันนะครับ สืบเนื่องมาจากปี 2563 นะครับ อัตราดอกเบี้ยสินเชื่อนะครับ ได้ปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆนะ จนถึงต้นปี 2564 ที่เรากำลังคุยอยู่นี้ครับ ทั้งค่า MRR MLR MOR นะครับ ก็ยังคงอยู่ในเรทที่ต่ำอยู่นะครับ ตอนนี้นะ ณ วันที่อัดคลิปนี้ครับ ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะปรับเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะ ดังนั้นมันจึงเป็นผลสืบเนื่องทำให้อัตราดอกเบี้ยบ้านนะครับที่เราจะไปขอเนี่ยมันถูกนะฮะต้องบอกว่าช่วงนี้ดอกเบี้ยบ้านถูกมากๆเลยนะครับผมเพิ่มให้อีกนิดนึงก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ยังไม่ทราบว่าเฮ้ยไอ้ MRR MLR MOR เนี่ยมันคืออะไรมันเกี่ยวข้องยังไงกับคนที่จะไปกู้ซื้อบ้านครับผมได้ทำคลิปอธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดมากๆเลยนะครับ สามารถกดลิงก์ด้านบนนี้นะครับเพื่อเข้าไปดูคลิปได้เลยนะครับ และในต้นปีนี้ครับก็ยังมีข่าวดีอีกหนึ่งข่าวนะครับที่เพิ่งออกมานะฮะในช่วงปลายเดือนมกราคม 2564 นั่นก็คือรัฐบาลนะครับได้ออกมาตรการลดค่าโอน ค่าจดจำนองนะครับสำหรับอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ราคาไม่เกิน 3 ล้านนะฮะซึ่งตรงนี้มันจะเป็นผลบวกกับเรามากๆนะครับในฐานะที่เรากำลังวางแผนจะซื้อบ้านอยู่นะซึ่งตรงนี้ครับผมได้เคยทำนะฮะคลิปอธิบายมาตรการลดค่าโอนค่าจดจำนองตัวนี้แบบละเอียดเลยนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับผมแนะนำมากๆเลยนะให้กดลิงก์ด้านบนเนี่ยครับเพื่อเข้าไปดูก่อนได้ครับโอเคครับเรามาดูรายละเอียดของสินเชื่อบ้านจากธนาคารออมสินปี 2564 กันบ้างครับสินเชื่อตัวนี้นะครับมีระยะเวลาการขอนะครับจนถึงวันที่ 30 เมษายนนะฮะ 2564 นะครับวัตถุประสงค์ของสินเชื่อตัวนี้นะครับก็เพื่อซื้อบ้านใหม่คอนโดทาวน์โฮมนะฮะหรือปลูกสร้างบ้านนะครับหรือนะครับสามารถซื้อได้ทั้งบ้านมือสองนะครับหรือเพื่อการต่อเติมซ่อมแซมบ้านก็ได้นะครับ เรามาดูจุดเด่นนะครับของสินเชื่อบ้านธนาคารออมสินต้นปี 64 นี้กันครับจุดเด่นนะครับเป็นสินเชื่อบ้านที่ดอกเบี้ยต่ำนะครับสามารถเลือกผ่อนชำระแบบต่ำได้นะครับโดยเงินงวดที่ต้องส่งธนาคารต่อเงินกู้ 1 ล้านบาทนะครับในปีแรกจะอยู่แค่ 1,500 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับปีที่ 2-3 เนี่ยจะขึ้นมาอยู่เดือนละ 6,000 บาทนะครับยกเว้นกรณีการปลูกสร้างบ้านหรือการต่อเติมซ่อมแซมเนี่ยครับจะไม่สามารถผ่อนชำระในเกณฑ์ขั้นต่ำได้นะครับเรามาดูส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะครับของสินเชื่อบ้านออมสินปี 64 กันบ้างครับค่า MRR นะครับของธนาคารออมสินล่าสุดณวันที่อัดคลิปอยู่นี่นะครับคือ 6.245% ต่อปีครับ ไปดูกันครับ อัตราดอกเบี้ยบ้านนะครับเขาจะแบ่งออกมาเป็น 2 ส่วนนะครับ เป็นส่วนแรกคือกรณีการซื้อบ้านใหม่นะครับ บ้านมือหนึ่งแหละ หรือปลูกสร้างบ้านจะได้ดอกเบี้ยชุดหนึ่งครับ และนะครับกรณีการซื้อบ้านมือ 2 หรือการซ่อมแซมต่อเติมเนี่ยก็จะได้อัตราดอกเบี้ยอีกชุดหนึ่งครับ ซึ่งแต่ละอันครับเราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะซื้อประกัน MRTA หรือเปล่า ถ้าเราซื้อเราจะได้ดอกเบี้ยชุดหนึ่ง ถ้าเราไม่ซื้อเราก็จะได้ดอกเบี้ยอีกชุดหนึ่งครับ ซึ่งโดยปกติแล้วครับ ถ้าเราซื้อ MRTA ครับ เราจะได้อัตราดอกเบี้ยที่ถูกกว่าเราไม่ซื้อเสมอนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเฮ้ย MRTA คืออะไรนะครับ และมันสำคัญขนาดไหนเวลาจะซื้อบ้านเนี่ย ผมเคยได้ทำคลิปอธิบายนะครับเกี่ยวกับ MRTA อย่างละเอียดเลยนะฮะ สามารถกดลิงก์ด้านบนสุดเนี่ยครับเพื่อเข้าไปดูกันได้ครับมาเริ่มดูกันครับ กรณีแรกนะครับเป็นกรณีการซื้อบ้านใหม่หรือการปลูกสร้างบ้านครับ เอาแบบทำประกัน MRTA ก่อนนะ อัตราดอกเบี้ยปีที่ 1 ครับได้แบบคงที่อยู่ที่ 0.5% ต่อปีครับ อัตราดอกเบี้ยปีที่2ถึง3นะครับจะเป็นแบบลอยตัวนะครับอยู่ที่ MRR ลบ 2.475 นะครับและปีที่ 4 เป็นต้นไปครับจะได้อัตราดอกเบี้ยลอยตัวนะครับอยู่ที่ MRR ลบ 1.5 นะครับถ้าเราเอาค่า MRR นะครับของออมสินใส่เข้ามานะฮะและคำนวณออกมาครับเราจะได้ออกมาว่าเฉลี่ยนะฮะอัตราดอกเบี้ย 3 ปีแรกจะอยู่ที่ 2.68% ต่อปีนะครับซึ่งถือว่าต่ำเลยนะเรามาดูแบบไม่ทำ MRTA กันบ้างครับไม่ทำ MRTA นะฮะอัตราดอกเบี้ยปีที่1นะครับจะอยู่ที่ 1% ต่อปีเป็นแบบคงที่นะครับ ปีที่2ถึง3ครับจะเป็นแบบลอยตัวนะครับ MRR ลบ 1.975% ต่อปีครับและแบบที่ 4 เป็นต้นไปนะครับจะลอยตัวนะฮะอยู่ที่ MRR ลบ 1.00% ต่อปีครับเมื่อแทนค่า MRR เข้ามานะฮะจะได้ออกมาว่าอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีของกรณีที่ซื้อบ้านใหม่และไม่ทำ MRTA ครับจะอยู่ที่ 3.18% ต่อปีนะครับอันนี้ก็เป็นกรณีที่เราซื้อบ้านใหม่หรือการปลูกสร้างบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกกรณีนึงครับอีกกรณีเนี่ยเป็นการซื้อบ้านมือ2นะครับหรือเพื่อซ่อมแซมนะเอาแบบแรกก่อนแบบที่ทำ MRTA ครับ อัตราดอกเบี้ยปีที่1นะครับจะคงที่อยู่ที่ 0.65% ต่อปีครับอัตราดอกเบี้ยปีที่2 3นะครับจะเป็นแบบลอยตัวครับอยู่ที่ MRR ลบ 2.4% ต่อปีครับอัตราดอกเบี้ยแบบที่4เป็นต้นไปนะฮะก็จะเป็นแบบลอยตัวครับ MRR ลบ 1.5% ต่อปีครับดังนั้นนะครับเฉลี่ย 3 ปีเนี่ยจะอยู่ที่ 2.78% ต่อปีนะครับถ้าเป็นการซื้อบ้านมือ 2 และทำประกัน MRTA ด้วยนะครับแต่ถ้าไม่ทำประกัน MRTA นะครับเราจะได้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีนะครับอยู่ที่ 3.28% ต่อปีนะครับและนี่นะฮะก็เป็นอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับของสินเชื่อบ้านธนาคารออมสินต้นปี 2564 นี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ใครอยากรับชมรายละเอียดสินเชื่อตัวนี้เพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปดูต่อได้ที่หน้าเว็บไซต์ธนาคารออมสินนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ข้างล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดสินเชื่อตัวนี้ แต่สำหรับคนที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านนะครับ มันจะมีอีกหนึ่ง process นะที่ผมคิดว่าเป็น process ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นคือการเตรียมความพร้อมก่อนการกู้ซื้อบ้านครับ รู้หรือเปล่าครับว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไง เราควรทำอะไร ไม่ควรทำอะไรถึงจะกู้บ้านแล้วกู้ผ่านนะครับ ในที่นี้ผมเคยได้ทำคลิปอธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดมากๆเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับ สามารถกดลิงก์ด้านบนสุดนี้นะครับ เพื่อเข้าไปดูเทคนิคการกู้ซื้อบ้าน กู้ยังไงให้กู้ผ่าน 100% ได้นะครับ และผมเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับ พอเราเป็นเจ้าของบ้าน พอเราเริ่มผ่อนบ้าน หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเมื่อเราผ่อนบ้านครบ 3 ปีแล้วเนี่ย มันมีความจำเป็นอย่างมากครับที่เราจะต้องไปรีไฟแนนซ์บ้านครับ การรีไฟแนนซ์บ้านถ้าพูดเร็วๆครับ คือการเปลี่ยนวงเงินสินเชื่อจากธนาคารเดิมไปธนาคารใหม่นะครับ เพื่อขอลดอัตราดอกเบี้ย ให้มันกดต่ำลงมาครับ ซึ่งตรงนี้เป็นกระบวนการที่สำคัญมากๆ และผมเน้นย้ำนะครับว่าทุกคนควรจะต้องทำมากๆนะฮะ และนอกเหนือจากการรีไฟแนนซ์ครับ มันยังมีเทคนิคอีกนะว่าเฮ้ยคุณสามารถผ่อนบ้านให้หนี้มันหมดเร็วขึ้นได้ และคุณจะประหยัดดอกเบี้ยขึ้นได้หลักล้านหรือหลายล้านบาทเลยด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมได้ทำวิดีโอไว้แล้วนะครับ เกี่ยวกับว่าเทคนิคการผ่อนบ้านยังไงให้หนี้หมดเร็วขึ้นนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้รับชมนะ ผมแนะนำนะครับว่ากดลิงก์ด้านบนนี้ครับเพื่อเข้าไปรับชมกันก่อนได้ครับ สุดท้ายนะครับ ปีนี้อาจจะดูเป็นปีที่น่าสนใจนะครับ อัตราดอกเบี้ยก็ลดลงมาต่ำนะครับ มีโปรโมชั่นมีอะไรต่างๆนะครับที่เย้ายวนเหมือนกับจะบอกว่าเฮ้ยปีนี้ถ้าไม่ซื้อบ้านเนี่ยคุณพลาดแล้วนะ คุณเสียโอกาสแล้วนะ แต่สำหรับผมนะครับ โดยส่วนตัวนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารกลับไปหาทุกคนนะครับ ผมอยากจะบอกว่าถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะดูดีครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนกลับมาลองนั่งคิดกับตัวเองดีๆก่อนนะว่า วันนี้คุณมีการเตรียมพร้อมที่จะซื้อบ้านมากขนาดไหน วันนี้คุณวางแผนรับมือความเสี่ยงที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้มากขนาดไหน ซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณวางแผนคุณคิดไว้แล้ว ผมแนะนำมากๆครับให้รีบซื้อบ้านช่วงนี้เพราะโปรมันดีมาก หลายๆอย่างมันถูกมากๆครับ มันทำให้รายจ่ายเราลดลงไปเยอะมาก แต่ถ้าเรารีบเข้าไปซื้อโดยที่เราไม่เคยวางแผน เราไม่เคยคิดอะไรเผื่อไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ เราไม่ได้ประเมินความเสี่ยงไว้เลย ผมเชื่อว่าการซื้อบ้านครั้งนี้ครับ มันจะสร้างปัญหาการเงินในอนาคตให้เราแน่ๆครับ ไม่อยากให้ไปเจอกันนะครับ ก็ลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดีๆนะครับ ต้องขอบคุณมากนะฮะที่อยู่กันมาจนถึงตอนท้ายคลิปนี้นะครับ ซึ่งก่อนจากกันไปนะครับ ผมฝากกด Subscribe ช่อง Guru Living นะ ผมจะอัปเดตคอนเทนต์เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การเงินการลงทุนให้เพื่อนๆฟังกันอีกทุกวันนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะครับ หรือสามารถไปติดตามกันต่อได้ในแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Guru Living หรือ Facebook Guru Living นะครับ แล้วเจอกันได้ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ